ไม่งั้นลือกับอั๊ว ได้เข้าไปนอนในคุกอีกแน่ พวกมัน คงจะซัดทอดมาถึงพวกเราแน่ๆเลย
นี่ถ้าเกิดว่า วันนี้ก็ม.2เนาะที่ถ้าเขาเอาวิชาความรู้ของครูแล้วไปทำได้ก็เจ๋งเลยเนาะ เป็นก็ดีเนาะ
เสียยศและกำนันคงที่อยู่ในบ้าน
สองคน
ขอให้ออกมาบ้าน
ทรงไทยต้องกลับประเทศตัวเองแล้วไปผูก
ขอให้ออกมามอบตัวซะดีๆอย่าได้ต่อสู้กัน
นี่ผูกผ้า <laughs> ทรงไทยเป็นไหมลูก วรพลวรพลลุกมาลูกมา
เสียยศและกำนันในคงที่อยู่ในบ้าน
จะได้เป็นกันลูก
ขอให้ออกมามอบตัวซะดีๆอย่าได้ต่อสู้ขัดขืน
ม.2แล้วเดี๋ยวม.3
มิ
แหม ไม่ทันกูออนเกษียณเลยไปซะก่อนแล้วเนี่ย
เช่นนั้น ทหารจะยิงจับตายอย่าคิดต่อสู้ทหารล้อมไว้หมดแล้ว
วันนี้ม .2 ยกนิ้วยกนิ้ววรพลอันนี้นะ นี่วรพลอันแน่ กลุ่มผูกผ้า